สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ สามแปด นะคะ จะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ปู่เน้นให้โค้งสุดท้าย สี่เก้าหก นะคะ ถ้าตัดก็จะได้ สี่หก นะคะผู้ชม เสียดายนะคะ ปู่บ่ได้ตัดให้ ล่างเนาะค่ะ ปู่ให้หนึ่งเก้ามาเก้าหนึ่งนะคะ เอามื้อนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะคะว่าปู่สามแปดจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเพื่อเป็นแนวทางเนาะคะเพื่อมักเพื่อชอบนะคะ เอามาหอดมาถึงแล้วนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ขึ้นมาแล้ว กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าท่านผู้ชม วันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ สามแปด มาเมื่อนี้พี่น้องใกล้จะเข้าพรรษานะครับบ่าวเฒ่าก็ถือโอกาสทำบุญน้ำปูน้ำปูนะครับถือถือโอกาสอ่า นี่ครับเอาน้ำไว้ก่อนปูเก็บพับนี่ก่อนปูครับผมอ่า เอาถือโอกาสทำบุญน้ำปู นะครับเอาสาธุบุญ นะครับ จะเข้าพรรษาแล้วปู <laughs> อ่า เอารับพรน้ำปูนะปู อ่า
โอ้ผา
อ่าว่าเป็นหยัง
ทาวาลีวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิติตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปรินตุสังขปา ยันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สา
สาธุค่ะปู่
ธุเอาพี่น้องให้ได้บุญน้ำกันเด้อนะเพราะว่าจะใกล้เข้าพรรษาท่านผู้ชมก็ถือโอกาสทำบุญน้ำปูน้ำเอา งวดที่ผ่านมาพี่น้องนี่ปู นะครับปูเน้นให้โค้งสุดท้ายสี่เก้าหกพี่น้องนะครับครบบนปูกับไม้ด้วยพี่น้องเด้อมาสี่กับหก นะครับปูเน้นนี่เลยปูว่า ปูตัดเน้นให้เก้าหกแต่ว่ามาสี่หกพี่น้องชุดล่างนะครับปูเนาะ ปู มาตกกลับเนาะปูเนาะอ่าพี่น้องนี่
ว่าถือว่าพูดคือเก่าเลยพวกเก่าเลย
อ่า ปู ปูเน้นให้สองแปดกับสองเก้านะปูเนาะ นี่ครับตัวร่องหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้ามาตัวกลับ
สามตัวเลย
อ่า
เขียนอยู่เพิ่น
อันนี้มาครบ ครบบนนะปูนะ
เออผม
งวดที่แล้วมาสี่กับหกอยู่พี่น้อง อ่างวดนี้ห้าหกเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งสอง บ่มีเก่าบ่ปูงวดนี้
บ่บ่มี
บ่มีเก่าท่านผู้ชม แต่ว่าผันมีหากับศูนย์อยู่นี่ ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง อ่า อันนี้มาครบบนบ่ปู
มาครบบน
ครับชุดบน จับคู่ตัวใดล่ะปู
คู่จับคู่
ครับสามตัวตัวใดปูหรือจับคู่สองตัวตัวใดครับผม
คู่เจ็ดแล้ว
ครับ
เจ็ดศูนย์
ครับ
ห้าห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์พี่น้องนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์บ่ปู
แม่น
อ่าห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์อ่า นะครับ
เจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์จับให้คู่เดียวบ่ปู
เราคู่เดียว
เจ็ดศูนย์ อ่านี่แหละ อ่า โอ้ สามตัวห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ นะครับ
นี่เด้ ปู
ครับ
นี่เด้พี่แม่งสองตัวมาตัว
ครับแมนครับ
นี่เด้
เมื่อกี้เห็นไหมครับ มาโค้งสุดท้าย <coughs> มาหาปู ปูว่าหกกับศูนย์เนี่ยสองตัวมาตัวนี่
มาพี่จะเขียน
เข้ามาตลอดพี่น้องยังไม่หลุด
หกกับเจ็ดปูเจ็ดมัน
วันนี้สาม
กับเจ็ด
ครับ
เอาเจ็ดตัวเดียว
สามกับเจ็ดเอาเจ็ดตัวเดียว
ส้นไปส้นช่วงหกตัวเจ็ดตัว
ครับโอ้ไปชนสูตรอ่า
นั่นแหละ
มาครบบน
นั่นเลยเนี่ย
ปูแล้วเจ็ด งวดที่แล้วนี่หกนะปูเนาะศูนย์บ่าวเท่าก็ลงไห้อยู่ที่พี่น้องสองตัวมาตัว นะครับ หกกับศูนย์มาหก
มากับปูให้ปูเจ็ดตัวเดียวมัน
เจ็ด อ่า โอ้เจ็ดศูนย์ หาเจ็ดศูนย์เลยบอกปู
เจ็ดศูนย์
ชุดล่างนี่ปู ชุดล่างนี่ได้เฮ็ดไว้บ่หลักสิบหลักหน่วยนี่ พันสลับกันพี่น้อง แต่ว่าบนปูแกแม่นเด้นะครับโค้งสุดท้ายปูให้สี่เก้าหก ครับ
ห้าตัวเดียวหัน
ครับ
คือเก้าปูซื้อสิบเก้าหัน
ครับ
ห้าบาทนี่
อันนี้ห้า
แม่น
ครับ หายังกับปู
นี่เดี๋ยวใส่ซุ่มลักมวยมัน
ใส่ยังปู
ห้าสาม
หาศูนย์
ห้าศูนย์ห้าสามห้าหนึ่งเท่านั้นแหละ
หาศูนย์หาสามหาหนึ่ง
เออมีเท่านี้แหละ
บ่มีหาอันหาสี่บ่เกี่ยวบ่ปู
บ่บ่ปูบ่
อ่ามีหา จับใส่หาศูนย์หาสามหาหนึ่ง
เออเท่านี้
แต่ว่าถ้าวิ่งห้าตัวเดียว
หาตัวเดียว
หาตัวเดียว
เก่าเลยมัน
อืม
ปูวันที่ถึงสิบเก้า
เออมันมาเก่าหนึ่งสำนักปูเนาะมาตัวกลับพี่น้องมาตัวกลับของปูแม่นอยู่ ปูให้หนึ่งเก้าตัวร่อง
ตัวมาตัว
ครับ อ่า หาเลยบอกปูมันเนี่ย
หาตัวเดียวเลย
หาสาม
นั่นเนี่ย
หาศูนย์ หาศูนย์หาสามหาหนึ่ง
เออ
เน้นหาเน้นคู่ไหนปู
โอ้ห้า เป็นหาสองน้ำแน่เนี่ย
เอามีหาสองอยู่ปูใส่ปูอ๋อนี่
หาสอง
ท่านผู้ชมนี่
หาสองห้าสาม
คือว่าหาศูนย์
เออหาสอง
หาหนึ่ง
หาหนึ่ง
หาสองหาสาม
หาตัวเดียวเลยหลักสิบ
หลักสิบหาตัวเดียว
วิ่งห้าตัวเดียว
อ่าห้าตัวเดียวพี่น้อง ใส่ศูนย์เอ้ยใส่ใส่ศูนย์หนึ่งสองสาม
เออ
โอ้
เท่านี้แหละ
อ่า ถ้าเน้นเน้นหายังปูหาได้
มา
มักหาได้ปู
หาหนึ่งหาสามนี่แหละ
เน้นหาหนึ่งกับหาสาม
เออหาหนึ่งหาสาม
อ่า จะบ่มาตัวร่องอีกป่ปูงวดที่แล้วหนึ่งเก่ามาเก่าหนึ่ง อ่ากลับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวไว้ด้วยนะเพราะว่างวดที่แล้วนี่ปูให้นี่แค่สี่คู ถ้าเฮาไปหาลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าปูเน้นปูก็เน้นให้หน่อยคูคือสองแปดกับสองเก้า แต่ว่าตัวร่องนี่พี่น้อง นะครับมาตัวร่องหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าเฮาก็กลับตัวไว้นํ นะครับเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบพี่น้องเฮาไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับชุดมาครบบนนะครับชุดบน ปูให้สามตัวคือห้าเจ็ดศูนย์นะปูเนาะ
เออหาเจ็ดศูนย์
แล้วก็เจ็ดศูนย์ นะครับสองตัวมาตัวคือสามกับเจ็ดปูเด่นที่เจ็ดอ่า นี่ งวดที่แล้วสองตัวมาตัวพี่น้องหกกับศูนย์มาหก นะครับ แล้วก็ งวดนี้สามกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับสามกับเจ็ด
อันนี้ก็ถือดี
อันนี้เลขวิ่ง
นะ
อ่าเลขวิ่งของลูกสาวปูมาสองสองไปหลักร้อย
อันนี้ อันนี้
ชนกันตัวไหนปู
หลักสิบนี่เด้ห้านี่เหรอ
ชนกันที่หา
นั่นเดียวนี่เด้บางหันนี่เด้นี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่เด้
โอ้ อืมอันนี้ชนกันที่หา
เออห้า
อ่าชนกันที่หา
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าผู้ถือก็หนึ่งเก้า
อ่าเอา ปูให้หนึ่งเก้ามาเก้าหนึ่งนะปูนะ อ่าเอา
นี่จับนี่เลยนี่ห้านี่มันชนห้าเดียวนี่
ชนหา
อันนี้ละ
หาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาสาม
นั่นแหละ
แม่นบ่ปู
แม่นเลย
เน้นหาหนึ่งครับเอ้ยเน้นหาหาได้กับปู
ห้าหนึ่งห้าสองนี่แหละ
เน้นหาหนึ่งกับหาสามบทที่ปูบอกที่แรก
เออห้าสองห้าสามเนี่ยอยู่นี่แหละสามตัวนี่แหละ
ครับ สามคู่
เออ
หาหนึ่งหาสองหาสามหาศูนย์บ่เน้นบ่ปู
นี่ใจหาหนึ่งนี่
เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้พี่น้องเด้อนะครับผม
สี่
ครับปู
ลักลอยมันถือดีเลย
อืมปูเห็นไปเน้นซี
เออเน้นเสีย <laughs> บูว่าเก่ามันเป็น
ครับ
มันไปลักทิพย์อยู่นี่ มันเป็นลักทิพย์อีกคือเก่าเอ๋อสนุกมันเป็นลักทิพย์อีกตัวสนุก
ครับ
สูตรนั้นมันเป็นห้าสามนี่แหละสามตัวนี้
หลักร้อยมีตัวไหนเนี่ยปู
ลักลอยอัน
ได้ปูหลักร้อย
ห้าห้ากับเจ็ดเด้อ
หลักร้อยตัวไหนก็ครับปู
ห้ากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ดพี่น้องปูว่า
ห้ากับเจ็ด
นะครับงวดที่แล้วปูให้ซีแต่ว่าปูว่าสองกับซีปูไปเด่นซี นะครับอ่า เอานี่ท่านผู้ชม นะครับ ปู่สามแปดได้พี่น้องเด้อสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบนะครับเบิ่งซื้อๆเบิ่งไว้ก่อนนี่ละ นะครับครบบนห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สองหลักร้อยห้ากับเจ็ดนะครับชุดบนปูจับให้หางเดียวห้าเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ตัดเจ็ดศูนย์พี่น้อง วิ่งล่างห้ามันบ่ปู
เออแม่น
ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เน้นคู่ไหนกับปูชุดล่างเนี่ย
ห้าหนึ่งกับห้าศูนย์ห้าสามเนี่ยสามคู่นี่ละ
มีมีคู่ไหนนะปู
เอาห้าหนึ่งแหละตัวไป
ห้าหนึ่งนะตัวใดอีกปู
ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสามเนี่ยสามคู่นี่ละ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสามเอาพี่น้อง
อืมใช่
สามคู่นี่หาลอตเตอรี่ไว้อ่าเอามาเบิ่งหลักร้อยน้ำปูบาทนี่ อ่าปูเน้น
เออ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสาม
นี่เด้อหลักร้อยเด้อ
โอ้เมื่อกี้นี่เห็นป่ะพี่น้องสองกับสี่ปูไปเน้นสี่
นี่ พี่พี่บ่ผิดหรอกนี่สองตัวมาตัว
เอ่อหลักร้อย
นี่หลักร้อย
นะครับ หลักร้อยแต่ว่าปูมันไปเน้นสี่หมดเมื่อกี้นี่ นะครับเลยบ่มาปูแล้วโอ้ยเสียดายบ่ได้บอก เอฟ ซี ว่าสองตัว
มันอยู่นี่บ่มีนะเจ็ดตัวมันมีสองปูแล้วบ่บอก
อ่า มัน ปูเลยบ่จับ
เออปูก็อยู่นี่มีแต่สี่ปูก็เลยจับเอาแต่สี่
อ่าปูเลยเอาสี่ตรงกันสี่แต่ว่างวดนี้ห้ากับเจ็ดในนี่มี
อืมมีแล้วพร้อมนั่นแล้ว
เอออยู่ในครบบนมีพี่น้องห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง
อ่าบ่หันมีแต่สี่บ่หันปูก็เอาแต่สี่อยู่ในนี่
ครับ
มันก็ออกนี่สี่หก
อ่า อ่าสี่หกมาอยู่นะปูเนาะ
เออนั่น
เอานะครับ
นั่นล่ะ
ปูว่าสองถามว่ามักอ่าที่ปูจับให้พี่น้องนะครับสองตัวมาตัวสามกับเจ็ดแต่ว่าในสูตรปูนี่บ่มีสาม
อืมบ่มีสาม
ปูก็เลยจับแต่เจ็ด
อ่า
นะครับปูว่าตรงกันที่เจ็ดปูได้จับแต่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดศูนย์
บ่สามนี่บ่สามนี่ปู
สามตัวนี้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ล่างให้ติดหาห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามตัวเน้น
เออ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามพี่น้อง เน้นสามคู่ แต่ว่าสี่คู่นี่หาไปเลย
ผมผมมักวิ่งก็เอาหาตัวเดียวเด้อ
อ่าวิ่งห้า
ตัวเดียวตัวเดียว
อ่าเอาพี่น้องปูว่าหาตัวเดียว
คือเก่าบ่หันล่ะเก่าหัน
เนาะปูเนาะ
เสียดาย
ปูไปเน้นสองเก้าตัวเก้ามาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้ย
เอา ตาสองตัวมาตัวสามกับเจ็ดนะปูเนาะ
นั่นแหละ
อ่าท่านผู้ชม เอามันนี้ก็ถือโอกาสได้มาทำบุญน้ำปูพี่น้องนะครับช่วงเขาพรรษา นะครับอ่าเอาบุญฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน นะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง นะครับถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆนี่แหละพี่น้อง นะครับผม ให้โชคให้มานสุขุสุคนนะครับพอกันคลิปหน้าตัวได้ปู
เฮ้ไปมันมากกันจับบ่เด้อนี่เด้อลักสิบมันนี่
อ่า หลักสิบนี่บ่ปู
อืมบ่ผิดจักเสียนี่
หามันบ่
ที่ตัวเออ
หลักสิบล่างบ่ปู
เออนี่เออนี่นี่เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อนี่เดี๋ยวนี่พี่
อ่า โอ้เขามาตลอดปูแล้วงวดนี้หา
พี่ นี่นี่นี่หาต้องหา
ครับผม
พี่พี่เบิ่งเอาพี่
ครับ
หลักสิบล่างอย่างเดียวเลยนี่
ครับ อ่า
ชุดปัดนี่นี่เบิ่งหันที่บ้าน
ครับผม อ่า
นี่เบิ่งหันก็นี่เด้
ครับ
เก้าหนึ่ง
ปูผันให้หนึ่งเก้านะปูนะมาต่อครับเอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
เห็นบ่ อะไร
ให้โชคให้มาน้ำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โชคดีเด้อเจริญพรโชคดี
คลิปนี้สวัสดีค่ะ